สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้อาจารย์คมสินำพาพี่น้องมาชมคลิปเขียด ชมคลิปหยังบ่ชม ชมคลิปเขียดพะนะ พี่น้องครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือเขียดครับ เป็นเขียดอีแอครับ เขียดอีแอ มื้อวานนี่ลุงเพิ่นเอามาแต่ไสบุญครับ เขียดอีแอ เว้าถึงเขียดนี่ก็มีหลายอย่างครับพี่น้องครับ เขียดอีแอ เขียดขาคำ เขียดอีโม่ เขียดจิก เขียดตาปาดครับ ส่วนนี่คือเขียดอีแอครับพี่น้อง เขียดอีแอ แม่บ้านเพิ่นสิหมกครับ เพิ่นสิหมกหม้อ หมกหม้อก็คือเอาห่อใบตองครับพี่น้อง ห่อใบตอง แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อไปตั้งไฟไว้ แล้วก็เอาลงไปตั้งไว้ครับ จนกว่าเขียด จนกว่าผักสิสุกครับ อันนี้สงสัยสิเป็นผักครับ ผักมีจี้ใบ อันนี้เป็นผักอีตู่ลาวครับ แล้วก็มีผักชีหอม หอมสดนะครับ ส่วนนี้ปลาแดก ผงชูรส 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 รสดอกรสดี น้ำปูน้ำปลาครับพี่น้อง อันนี้ก็คือหอมแดงตะไคร้ครับ มันตำใส่กัน ส่วนนี้ก็สิแนวหมกเพิ่นดอกครับ ถามมากินหมกเขียดนำกันพี่น้องครับ แกงใส่ผักติ้วก็แซ่บเด้นี่ แล้วแต่ดอกหวา